สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง มื้อนี้ก็มีเรื่องดีๆมาบอกให้กันฟังเนาะครับ เกี่ยวกับอีหล่าเฮาที่ว่าคนเอาคำว่าอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งไปใส่นั่นล่ะครับ พี่น้องเอ้ย ก็เลยอยากมาเว้ามาจาให้ เอฟ ซี อีหล่าให้ฟังกันไปที่บ่ได้ไปเบิ่งคลิปเนี่ยนะครับ พี่น้อง ก็มื้อนี้ก็อีหล่าก็ไปเล่นอยู่จังหวัดเลยเนาะครับ พี่น้อง คือ <coughs> หม่องที่ว่าหม่องหยังอ่ะ คือเขาบอกว่าหม่องก่อนที่ว่าอีหล่าสิดังนั่นล่ะครับ ก็คือหม่องนี้ก็ก็ก่อนที่อีหล่าสิได้ไปสมัครก็คือ วงสาวน้อยก็เล่นอยู่หม่องนี้แหละครับ เล่นอยู่จังหวัดเลยว่าเด้อครับ เสร็จแล้วก็เช้ามากก็ได้ไปหาศรีสะเกษเนาะบ้านอีหล่านะครับพี่น้อง แล้วก็อีหล่าก็เลยได้มาสมัครเป็นนักร้องจนดังจนซุมื้อเนี่ยครับพี่น้องเอ้ยก็สาเหตุก็มาจากตรงนี้ล่ะที่ว่าแล่นรถจากตรงนี้ไปกับห้าร้อยกิโลเนาะมื้อนี้ผลสุดท้ายก็อีหล่าก็ได้มาเล่นมื้อที่มองมองที่อีหล่ามองที่เขาก่อนที่อีหล่าขึ้นสมัครนะครับ พี่น้องเว้าจังใดก็ขอโทษขออภัยในเด้อครับ พี่น้องก็ก็กะกะก็ก็บ่ได้เว้าหลายมื้อแล้ว ปัญหาก็คือตาครับ ตาบ่ดีนั่นแหละครับ ตามันเจ็บตาตาแดง เบิ่งอีหลาหลาย <laughs> เบิ่งถึงเที่ยงคืนซุมื้อซุมื้อพี่น้อง สุดท้ายก็อีหลาก็ได้มาเล่นหม่องที่ก่อนสิดังเนาะได้มาเล่นมื้อนี้ก็คือคนก็หลายเติบครับก็มี เอฟ ซี มาหา มันก็ยังมีแบบคำแบบเก่าๆที่เคยได้ยินกันนะครับ ก็คือว่าบนอีหลาไว้ซั่นล่ะครับว่าขอให้ลูกสาวนะครับ สอบครูได้ว่าซั่นล่ะลูกสาวก็เคยสอบครูมาแล้วตั้งสิบกว่าเทื่อแล้วครับสิบกว่าปีแล้วครับสิบเทื่อว่าซั่นล่ะสอบมาเรื่อยๆมาเรื่อยตั้งสิบปีแล้วก็บ่ได้บ่ผ่านเพราะเทื่อรอบนี้ก็ได้เว้าบนกับอีหลาไว้ว่าคำว่าอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอะนะก็ขอให้ลูกสาวได้สอบได้เอได้เป็นครูว่าซั่นเถาะครับพี่น้องสุดท้ายก็มันก็สิสำเร็จตามที่ขอไว้ก็จักสิว่าจังไดเนาะคำว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮานี่มันเป็นหยังคือคนเอาไปใส่เป็นหยังก็คือคำว่าใส่แล้วมันได้ อันนี้ก็ไผบ่เชื่อก็จักสิว่าจังไดครับว่าสิบังคับให้เว้าไว้ให้เชื่อก็บ่ได้นะครับ แล้วแต่คนเฮาแล้วแต่คนสิคิดแล้วแต่คนสินับถือเนาะมันเป็นคำที่ว่าคนที่เอาไปใส่กันหลายคนแล้วก็ถูกก็แต่ละคนแต่ละคนก็ได้ตามที่ต้องการหลายเทื่อแล้วเขานะคือผมนั่นล่ะมื้อแรกที่ว่าผมขอนั่นน่ะ คือว่าผมตอนนั้นผมก็เคยเว้าไปแล้วครับว่าผมมีเงิน สองพัน แต่ผมสิกลับบ้านผมก็บ่มีเงินเนาะจักสิเฮ็ดจั่งใดครับก็คิดถึงอีหล่านี่แหละครับก็ได้ท่องคำว่าอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งขึ้นมาว่าให้ พอได้มีโชคมีลาภในเด้อซั่นเนาะ อีพ่อก็สิได้ไปหาอีหล่าอยู่บ้านก็สิได้ไปเฮ็ดบุญนำว่าซั่นเนาะครับมื้อนั้นผมก็ได้สำเร็จไปผมก็ได้อีหลี ถือ ได้โชคอีหลีก็ได้ไปหาอีหล่าได้มาเฮ็ดคลิปซุมื้อนะครับสาเหตุก็เพราะว่าไปหาอีหล่าแหละครับ แล้วก็แต่ละมื้อแต่ละเว้นก็สิมีคำแบบนี้มาเรื่อยๆเนาะแต่ละคนก็ว่าสอบครูแน่สอบตำรวจแน่ แล้วก็แต่ละคนก็ขายที่แน่ขายบ้านแน่จังซี่เนาะครับก็ใส่คำว่าอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเนี่ยแหละครับ มันก็มีมาเรื่อยหลายคักครับ บ่คิดบ่ฝันว่ามื้อนี้ก็สิเป็นแบบว่าสิ คน มีพ่อแม่ลูกเนาะมาหาอีหล่านี่ก็สิมาขอบคุณอีหล่าสิมา เอ่อ ดีใจนั่นล่ะนะมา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 หาอีหล่าเพราะว่าความดีใจอยากมาเห็นอีหล่านำเนี่ยแหละครับเลยเลยอีหล่าก็ได้มาเล่นอยู่นี่พอดีเนาะก็ได้ได้เห็นอีหล่า ดังที่ต้องการแล้วก็ให้ก็อาจสิแก้บนแก้หยังไปอาจสิบ่หลายแต่ก็ต้อง แก้ให้ถูกต้องนั่นล่ะครับคือได้เว้าไปแล้วเราก็เอาเงินมาให้อีหล่าคือคือว่านั่นแหละครับพี่น้อง นี่ก็คือความจริงของแต่ละมื้อแต่ละเว้นของเฮาเนาะที่ได้เห็นได้หยังไปเรื่อยๆอีหล่ามื้อนี้ก็ได้มาถึงงานเร็วอยู่ครับได้เร็วว่าก็เห็นว่าสิไปขึ้นรถแห่ก็มาบ่ทัน ได้ขึ้นงานเร็วอยู่แล้วก็ได้ ก็มีการว่าได้แจกน้ำเนาะใน ทุกคนในวงสาวน้อยล่ะครับได้แจกน้ำแจกให้ หมู่ใน ก็คือแจกไอ้แดนเซอร์แจกไอ้นักร้องแจกสู่แผนกนะครับอีหลากับมื้อนี้ก็ได้ แจกน้ำเนาะว่าง่ายๆคือแจกน้ำให้หมู่นำกันน่ะในวงน่ะให้สู้ๆคนครับทุกคนให้ได้เมิดสู้คนนะครับนี่แหละคือความใจดีของอีหลาเนาะ ถึงสิรวยสิมีก็บ่ลืมพระคุณบ่ลืมหมู่อยู่นำกันก็ยังคอยให้คอย คอยซอย น้องเอ่อพี่ๆน้องๆอยู่ในวงตลอดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ที่พี่ๆน้องๆได้ได้ รายได้ก็คือได้ถ่ายอีหล่าถ่ายหยังน่ะก็อีหล่าก็ยังมา บ่มาก็อีหล่าบ่ก็บ่ได้ว่ามาถึงแล้วสิบ่ได้เข้าห้องอยู่ในข้างในจังซี่อีหล่าก็ได้ย่างเล่นเพื่อจะให้ เอหมู่นำกันนี่ล่ะเนาะคนในวงนำกันได้ถ่ายรูปถ่ายหยังเพื่อสิได้มีรายได้แต่ละคนเนาะ มันก็นี่แหละครับภูมิใจกับอีหล่าที่ได้ มีคนฮักคนหอม มีคนฮักคนแพง มาตลอดจน ไผทายหยังเบิ่งลงไปก็ได้เบิ่งกันซะก็มีแต่คนเบิ่งได้เบิ่งได้แยงสิเนาะคือผมเนี่ยถึงว่าผมสิมีแค่นี้ผมก็เว้าแค่นี้ก็มีคนเบิ่งคนหยังคือกันนะครับ ผมก็ดีใจหลายแต่ช่วงนี้ก็ผมก็คือว่าล่ะครับ มันเป็นช่วงผมติดลิขสิทธิ์อีกอันนึง มันติดลิขสิทธิ์มาหกคลิปมันก็เลยคนก็เลยหายไปจังไดก็ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งก็ช่วยมาเบิ่งมาแย่งกันแหน่เด้อครับพี่น้อง จังไดก็อีหลามาเดี๋ยววันที่สี่นี่ก็ผมก็สิว่าสิไปถ่ายอีหลาอยู่สิอยู่รังสิตอะครับผม ไปแท้ครับจังไดก็ เอฟ ซี ก็ซอยเบิ่งคอยแย่งนำกันเด้อครับ ซอยติดตามซอยเบิ่งแหน่เพราะว่า ซุมื้อนี่ก็ มันบ่ทันมีรายได้อะครับตอนแรกนึกว่าสิมีได้รายแล้วแต่ไปมามันบ่ทันบ่ทันถึงที่ ไอ้กำหนดที่เขากำหนดไว้เนาะต้องคนเบิ่ง สี่พัน ชั่วโมงสิตอนนี้ สามร้อย ชั่วโมงเองครับลดจากที่ว่า สองพันเก้า ตอนนี้ลดเหลือ สามร้อย เพราะว่าหยังมันเกี่ยวกับติดลิขสิทธิ์อะครับพี่น้องจังใดก็คอยเบิ่งซอยแย่งกันแน่เด้อครับแท็กซี่เน็ตชาแนลซั่นคอยมาเบิ่งมาแย่งแน่เด้อครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่มีหยังหลายเว้าไปหลายก็ บ่ทันมีรายได้ก็ เว้าบ่ต้องให้ถึงแปดนาทีก็บ่ได้ก็ได้บ่เป็นหยังดอกครับ มื้อนี้สวัสดีครับ